สวัสดีพี่น้อง ตลาดบ้านโคกครับ เลยหน้าในมาประมาณหลักหนึ่ง พาแม่น้ำขิงมาซื้อของ ซื้อเครื่องครับ ตอนนี้เราก็ตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งครับ คนบ่ทันได้หลาย แม่ค้าก็บ่ทันได้หลาย ขนมครับ
กินบ่
ซื้อหยังเรา
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องอั๋นมาขายของบ่
กันแต่เช้า
ฮะ
ๆฮะ
แม่น้องอั๋นเลาสิมาขายของบ่
บ่ตลาดนี่เลาบ่มาแม่
บ่
เลาไปแต่ตลาดคำแปงเพราะว่าตลาดนี่มันเป็นตลาดบ่ใหญ่นะตลาดน้อยน้อย
อ๋อ อืม
ไปหาซื้ออันนั้นตีนไก่ก่อนนะกับเลือด
ซื้อตีนไก่กับเลือด ไปใส่น้ำยาเพิ่ม เพราะว่ารู้สึกว่าตีนไก่มันน้อย
ซื้อเมื่อวานมันน้อยโพด
พาแม่น้ำขิงจ่ายตลาดแล้วก็สิไปรับอ้ายเควินสวยสวยพู้นล่ะครับ อยู่ปากเซ
หอยังสิเข้าเซอีกบ่นี่
แม่น ไปรับอ้ายเควิน
อ๋อ
ซี้นงัว บ่าวดอนก็กำลังเฮ็ดแบ้อยู่เรือนครับ บ่าวดอนกับบ่าวแถว เนื้อหมูครับ มันก็สิมืดแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันทันได้แจ้ง นี่เทิงงัวเทิงหมูครับ เนื้อสดสด เนื้องัวสดแรง ซื้อเลือด
ก่อนเท่าใดนี่
ก้อนสามพันบ่
สองก่อนหาเอาจักก่อนเอาเพิ่มอีกจักก่อน
จักก้อนน่ะแม่น้ำขิงว่า
งมเลยเลย เอาสิได้หลายเติบก่อนรู้สึกว่าผู้ใดก็มักเลือดเดะ
แม่น ข้อยว่าได้กินเลือดซ้ำเมื่อคืนน่ะ
แม่นบ่ หมดแต่หม้อนั้นเนาะ
<laughs> ได้กินตีนไก่สองอัน
เอาสิได้หลาย
คือจั่งวันทาวลงหลายหลายอยู่
เออ เพราะว่าไผก็มักเลือดเดะสองก้อนห้า สิบ เก้า เก้าเองเลยไหมคะ สามสิบ อีกก่อน
เนื้อวัวสดอีหลีครับพี่น้อง เขาเจ้าไปเอาอยู่เขียงแล้วก็มาขายเลย ตอนนี้ก็เช้าเช้าอยู่ สวยมาแม่นคิงว่าบ่มีหม้องจอดรถอยู่แถวนี้ จักหน่อยก็แจ้งแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ยังมืดมืดอยู่
มาสวยอยู่บ่ทันอันนี้แค่นี้นึง
เนาะเหลืออยู่นิดเดียวหนึ่ง เป็นตลาดบ่ใหญ่นำเนาะ
แม่น ถ้าก็มาเช้าแหน่แดดยังบ่ทันมีคนมาขายของปานใด อ่า
บุญช่วงเรือคนก็สิมา ซื้อของ ตลาดหลายแหน่นะครับ ก็เริ่มแจ้ง
ว่าว่าหน้าบ่งอ ได้เด้อแม่ นี่ล่ะเอาแม่น มัดเท่าใดอันนี้นะ
เดี๋ยวก็แวะซื้ออยู่เซก็ได้ปี
ดีนะ
อือ คนขายไก่ครับ ขายเป็นเป็นเลย บรรยากาศ ตอนเช้าแรงครับ รถกำลังหลั่งมาหลายครับ รถกำลังมาหลาย <coughs> หน่อไม้ หน่อมี่
จักอยู่แต่ว่าคืออันนั้น อ่าเฮือนริมทางตัวปลายนั่นน่ะไอ้ดอก ไปกับไปแว่เด้อ เออเออไปกับไปแว่
เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งของตลาด แม่นคิงเลาไปซื้อหมวก เนื้อหมูหลายหลายหลายเจ้าอยู่ หาปีเบิ่งห่ามี
ตัวน้อยหน่อยเจ็ดพัน
บ่มีอะครับปี ต้องไปซื้ออยู่ตลาดปากเซ
หนึ่งเนี่ยลูกปลาจะเลิกกันได้ ได้ได้ เออได้กำไร นิดนึง เรือทงหาพันนะเด้อ แม่เอาที่หน่วยหาพันนะ
รถกำลังมาหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิซื้อ ตีนไก่ก่อนย่านมันเบิดครับ เพราะว่า เอาสองกิโลครับ
สองโลบ่
โลจักพัน
โลหะชิมหา
เอาสองโล เดี๋ยวจ่ายเงินกันครับ
ก็ดีอาบอีกนะ
แจ้งแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นของบ้านๆหามาขายนะครับ อันนี้ผักขาดนะครับ อันนี้ผักขาดผักกระแยง บักบวบน้อย บวบหอม ข้าวต้มหัวงอก แม่น้ำขิงไปทางเดียว ไปซื้อเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องใส่ไม้สอยนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่เครื่องไทยครับ
พี่มาซื้อเครื่องซอยอู้น้อยพี่ เอาขายเครื่องซอยเราไปไป
ซื้อถาดซื้อกระจาด ซื้อหมู ซื้อหมูสด ข้าวต้มขนมครับพี่น้อง มีข้าวตองครับ ข้าวตองผักบุ้ง แต่ซี้นหมูกับเนื้อวัวครับหลาย แจ้งแล้วบรรยากาศ อืม ตลาดบ้านบ้านนะครับ สิย่างมาหาซื้อส้มตีน
เจ้าเลยติ
อืม อืม ปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่ ส้มผัก มีแต่ซี้น ก็แม่น้ำขิงได้บักถั่วแล้วบ่ เดี๋ยวท่าก่อนได้บักถั่วแล้วบ่
ยังยังเออเอามาคือมา มาได้มา มาเท่าใดเด
สิบพันก็สิบแปด สิบแปดบาท
เอ้า เฮากับว่าไฟตอนนั้นยืนท่าอันนั้นนำกันบ่ได้ทากันได้เลย บ่ได้เด้สายเด้สวยเด้บ่ว่ามันแดงหั่นล่ะ
ซาวพัน สามสิบกว่าบาทครับ สามสิบกว่าบาท แม่น้ำขิงเดี๋ยวก็ถือกระต่ายเอง
ได้อยู่
เบิดแล้วเหรอ
บ่มีปีนะ
เออ เดี๋ยวข้อยซื้ออยู่ปากเซก็ได้ ปีไปกินกับแบ้เนาะ
แม่ ยังสองหัวเหรอหันยามัน
บ่ เมื่อวานคือจั่งเราซื้อหลาย
คือนะ สิไปช่วยจะได้กระเดียกกัน
เช้า เช้าแล้วพี่น้อง หัวปีย่างอ้อมตลาดแล้วก็บ่มี เดี๋ยวซื้อขนม
ตัวไหนเอาสิบพันซะคนกัน
ว่าลูกเต้ามาหลายสิมาเอาหาพันมันสิเป็นตะกินบ่
พ่อรอสิ
โอ้ยตายละสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่อ่าสิบห้าพัน
ฮึ ตัวไหนล่ะ
สิบห้า
บ่หลายแล้วสิบ
โอ้ยก็เอาไปโลดสิบห้าเอาอีกเอาออกสองอันสะ
มันยังเอิ่มใส่ยัง
อันนี้ใส่บ้านอันนี้ใส่เค็ม
เอา เอาโลใส่บ้านใส่เสีย
อันตรายได้นี่
สองพันก่อนหนึ่งสองก่อนก็สี่พันเออ
อันสองพัน
ก้อนละสองพันบ่
สามห้าได้ปะ
แม่น
สองก้อนห้าได้บ่
<laughs> สองก่อนหาอะไร
<laughs> แม่ค้าว่าบ่ได้
สามก้อนห้าได้ปะ
โอ้บ่ไร
สามก้อนห้าบ่ได้ติ
ได้น้อยเดียว บ่ไร
ซื้อหลายติ
ตัวนี้เด้ก็ก่อนนะพัน
อันนี้ก็ก่อนสองคือกันเอาสิบพันโดด
บ่แล้วมันเอาซ้ำนั่นหาพันเนาะพอดีเนาะ
น่าจะได้ผลมันสามสี่แล้วนี่
อืม
มันหกพันได้สามก่อน
สามก้อนหกพัน
ก้อนมันแล้วไปเอาเด้อ
สามก่อนหกพันเออ
แปดพันเลยเด้อ
เอาใส่ทงสิบพันนี่
เออเอาโลดดูเอาโลด
อืมอ่าจักพันนับมือค่ะใกล้บ่จัก
โอ้ยบ่ทันกายยังหัวเจ็ด
ยังเจ็ดพันนี่จักพันนี่
ย่างกินย่างซื้อก่อนก็ได้
สี
เดี๋ยวให้ย่างนำ
่ ห้ายังห้าโอเคอ่าขอบใจ
อะ อะ อันนี้ใจหยังเกาะ ใจเค็มบ่
อันนี้ใจเข้ม
ใส่บักถั่วบ่
แม่นใส่เฮ็ดจีนหมูเส้นดอน
บ่
แม่น
เอา เอาสาม อันนี้สาม
แม่ละสามก่อนเนาะ
แม่น อัน อันนี้ใจหยังบ้านี่
อันนี้ใจบาน
เอานี่สองไม้
สิบห้า
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวว่านะ
อันนี้ก็ก่อนสองคือกันเอาเป็นสาวเลยเนาะ
เออ
สอง
ซาวพัน เดี๋ยวจ่ายเงินกันครับ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง คน เพราะว่ามันแจ้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้หกโมงหรอก แต่ว่าทางนี้เขาเจ้าว่าสวยแล้วนะครับ นี่พี่น้องผมพ้อโรงสีอยู่หน้าตลาดเลย ข้างในสีข้าว ผมบ่กล้าย่างเข้าไปเบิ่ง ป๊าด โรงสีเพิ่นสิน่าสิใหญ่อยู่กว่าของผมหลายอยู่ดอกครับ อืม เอาแต่เช้าเลย นี่ครับบรรยากาศตลาดบ้านโคกครับ เมืองชนะสมบูรณ์นะครับ แขวงจำปาสัก แม่ขิงพอแล้วบ่
พ่อล่ะ
ได้หยังแหน่เฮา
พ่อบ่
อือว่าล่ะได้ตีนไก่
กระตานะ
ได้ขนม ได้ผัก
ต้องอ่าเออ
ไป เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เรือนครับพี่น้อง
อะไร
สวยเหรอ มาฮอดเรือนครับ มาจัดการตีนไก่ ตีนไก่สี่กิโล ห่าไว้ต้มซุปเปอร์นำ ถ้าใส่ถ้ามันหลายโพด
อืม
เบิ่งทรงมันสิเป็นตาบ่พอดอก
พอดีนะขอบ้านเนาะใส่เบิร์ดเลยบ่ดูว่าจะได้
เนาะ ต้มไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวจั่งค่อยใส่ก็ได้
อย่ามันอุดุอักละโพดว่ะ
แม่น ย้านมันหลายโพด ผู้ใดก็มักกินเนาะ
มากเลยลูกชิ้นบ่ปานใดคันตีนไก่กับเลือดเออ
แม่น เลือดก็ซื้อมาจักก้อน
อะไรสามสี่
สองสี่ หก แปด สิบ สิบสองก้อน
นี่ว่ะ
ก้อนละสามพันแม่นเนาะ สองก้อนห้า
สองก่อนหา
เออ แม่น สามสิบพันบ่
อืม
แม่น ก้อนเลือดหมูนะครับเพิ่นใส่อยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นก็เหลือใส่น้ำหน้าก็แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อน้ำยาเราค้างไว้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาน้ำหน้ามาใส่ก็แล้วล่ะครับ
น้องยำยังยำยังในปาก
น้องยำหยัง บ่แม่นเอาขนมให้น้องกินเด้อ
ยำยังในปากคือฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหลานให้เด้ ว่าวแถวเจ้า อย่าเอาอันใหม่ไปใกล้น้องหลาย สวัสดีพ่อป้าลุงแล้วบ่ แซ่บบ่ขนม คือตื่นเช้าแท้ ตื่นแต่ดึกดึกพู้นครับน้ำขิง เอาละครับ คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้เด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คนรู้คนรู้เบิ่งน้องพร้อม